ท่านกงสุลใหญ่นครชิคาโกคุณทรงพลสุขจันทร์ สวัสดีค่ะสมาชิกสมาคมพยาบาลและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้สละเวลามาร่วมงานของสมาคมในครั้งนี้ ปีนี้เป็นปีที่ 39 ที่สมาคมพยาบาลได้จัดงานราตรีขึ้นเพื่อจุดประสงค์คือเพื่อจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถข้อที่ 2 เพื่อให้สมาชิกสมาคมพยาบาลและประชาชนในรัฐอิลลินอยส์และรัฐใกล้เคียงได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยข้อที่ 3 เพื่อเป็นการหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนพยาบาลทั้งในประเทศไทยและในสหรัฐอเมริกาซึ่งในปีนี้สมาคมได้ให้ทุนการศึกษาเป็นจำนวน 6 ทุน ทุนละ 500 เหรียญสหรัฐนะคะ ข้อที่ 4 เพื่อหาทุนในการใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจกรรมของสมาคม ดิฉันขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับทุนการศึกษาแม่ดีเด่นประจำปีพยาบาลดีเด่นประจำปีทุกท่านนะคะ ดิฉันขอขอบคุณ ขอขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่นครชิคาโกคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการที่ปรึกษาและอุปถัมภ์ สมาชิกสมาคมพยาบาลไทยสมาคมชมรมเจ้าของธุรกิจ ผู้มีอุปการะคุณและผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนสมาคม ทำให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จรุ่งเรืองตรงตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอขอบคุณคุณไพโรจน์วงศ์สว่างสิริและทีมงานนะคะที่ได้จัดเวทีและบริเวณงานให้สวยงาม ขอขอบคุณคุณอเนกบรรณประดิษฐ์สำหรับตั๋วเครื่องบินนักร้องรับเชิญ ขอขอบคุณวงดนตรีคาราโอเกะนะคะและนักร้องรับเชิญทุกๆท่านและขอขอบคุณ MC ทั้งสองท่านนะคะคุณชำนิแล้วก็คุณชลนาถนะคะ สุดท้ายดิฉันหวังว่าทุกๆท่านคงจะมีความสุขและสนุกสนานกับงานในค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณค่ะ